นี่คือ สิบ ผักและผลไม้ที่คุณกินได้ทุกวัน และดีต่อสุขภาพมากๆ หนึ่ง บรอกโคลี เต็มไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค และใยอาหาร ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง สอง ผักโขม มีธาตุเหล็กสูง บำรุงเลือดและยังมีโฟเลตและวิตามิน เอ วิตามินซีดีต่อดวงตา สาม แครอท เบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตา และดีต่อผิว สี่ กะหล่ำปลี แคลอรี่ต่ำไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบย่อยอาหารและลดการอักเสบ ห้า แตงกวา น้ำสูงมาก ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว หก แอปเปิล เพคตินสูง ดีต่อการย่อยอาหาร และช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล เจ็ด กล้วย ให้พลังงานเร็วมีโพแทสเซียมสูง ป้องกันตะคริวบำรุงหัวใจ แปด ส้ม วิตามินซีสูง เสริมภูมิคุ้มกัน และต้านอนุมูลอิสระ เก้า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัย สิบ ฝรั่ง วิตามินซีสูงมาก ไฟเบอร์เยอะ ดีต่อระบบขับถ่าย ทั้งหมดนี้เป็นผักผลไม้ที่กินได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลหรือแคลอรี่เกิน